บทเพลงวิเชียรมาศจากหนังสือดรุณดุริยางค์เล่ม 3 ฉบับสัตว์น่ารักในประเทศไทยนะคะ กับแมววิเชียรมาศกันนะคะ ซึ่งเป็นแมวที่เป็นแมวมงคลของไทยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ หน้าตารูปร่างของน้องก็เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วตาสีฟ้าน่ารักทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเห็นจากลักษณะของน้องเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าน้องมีความนุ่มนวลแล้วก็น่ารักมากเลย ตอนนี้เราจะทำยังไงดีให้บทเพลงของเรามีความนุ่มนวลน่ารักแบบตัวน้องนี้นะคะ เราก็ต้องเล่นด้วยเสียงที่เบาใช่ไหมคะ แล้วก็ลงน้ำหนักมืออย่ากระแทกนะคะ ค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยแค่เพียงสีห้องแรกเนี่ยเราก็จะได้ทำความรู้จักกับทำนองนะคะ ซึ่งอยู่ในแนวมือขวา แล้วก็ตกลงมาที่มือซ้ายตามเครื่องหมายขีดโยงนี้นะคะ แล้วก็ขีดโยงขึ้นไปอีกนะคะ เป็นการที่บอกว่าทำนองเนี่ยมันได้ต่อเนื่องมาถึงมือซ้าย แล้วก็ต่อเนื่องขึ้นไปถึงมือขวา ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องๆเนี่ยควรจะเรียนรู้เอาไว้นะคะว่าบทเพลงบางเพลงเนี่ยก็จะมีการต่อทำนองจากมือขวาไปซ้ายสลับกันไปมาแบบนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เล่นให้มีความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ลงน้ำหนักมือสวยๆ มือสวยๆ ให้เหมือนกับน้องวิเชียรมาศตัวนี้ค่ะ